มื้อนี้มากินส้มตำเด้อค่ะ บ้านวังเลา
เห็นแม่ค้าเอาเงินแล้วสวรรค์พระเจ้าเนาะ
เออ อันนี้กำลังสิถ่ายคลิปลง YouTube นี่ คิดพ้อแล้วก็เลยลุกขึ้นมาถ่าย
สะออนเนาะ สะออนเอาเงิน
ค่ะ นี่เด้อค่ะ ใครอยากมาเลย น่องไก่ก็มี อยู่บ้านวังเลาเด้อค่ะเด้อ นี่น่องไก่ก็มีค่ะ
ยูทูบช่องไหนครับ
หืม
ช่องไหนช่อง
แอ๋มพารวย แอ๋มพารวย นี่ค่ะ
จะได้เห็นอยู่
น้ำจิ้ม น้ำแกง
ขนมจีนฮ้อน
จ้า ขนมจีนน้ำ ขนมจีนฮ้อนมี น้ำจุ่มก็มีนั่น อีนางนี่มันก็ย่างมาแล้ว
เอาตำซั่วผสมปรุงนึงครับ
น้ำจุ่มก็มี โอ้ย เส้นมีหมดแล้ว มีทุกอย่างเด้อค่ะเด้อ เพิ่นลวกใหม่ ใครอยากต้องการมาเลย ตำซั่ว ตำป่า ตำทะเล ตำกุ้งสด มีทุกอย่าง
เส้นหมี่เส้นจุ่มเบิด
เส้นจุ่มเบิด เดี๋ยวเพิ่นก็ลวกให้ใหม่ ลูกชิ้นก็มีเด้อ ใครต้องการมากินได้ บ่มีแต่น้ำไปปั่น
ยังเป็นอย่างปีละเทื่อตัวคือตกว่า ราคาจะตกว่า
ขนมทุกอย่างมี
คืออยู่สามเดือนนี่ตกที่
อันนี้ของป้าแอ๋ม
ลุงชุมนั่งอยู่
หลายอย่างหลายเจ้าหลายคน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ